ที่ฉันจะพูดก็พูดไปหมดแล้วเธอไม่เชื่อฉันก็จนใจ
เป็นเพราะคุณโกหกฉันก่อน ถ้าฉันไม่ให้คนสืบชาตินี้ฉันก็จะไม่มีวันรู้เลยสวี่กั่งเหริน
ทำไมเธอถึงไม่เชื่อใจฉันคว่างไห่หลุน แถมยังให้คนสืบเรื่องฉัน การโกหกครั้งนี้เป็นการโกหกครั้งเดียวเท่านั้น ฉันที่ฉันปิดบังเธอเพราะเพราะไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นฉันไม่อยากให้เธอคิดมากไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราระหองระแหงกันเธอเข้าใจไหม สุเฟย
ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณ
อ๋อมีอะไร
ฉันจะลาออกไม่เป็นที่ปรึกษาส่วนวัฒนธรรมแล้ว
ฮะ
เพราะฉันรู้สึกว่าการที่มีฉันอยู่ ทำให้คุณกับภรรยาทะเลาะกันบ่อยมาก ทำให้เขาเข้าใจผิด ฉันไม่อยากให้เป็นแบบนี้ก็เลย จะขอลาออก
ถ้าพี่โกหกขอให้ต่อมลูกหมากพี่โต
ผมร่วงเป็นกระจุกเลยอะ
ไตวายเรื้อรัง
นี่ถ้าไตวายเราต้องดูแลเขาอีกนะไม่เอาหรอกพี่รอง
แม่แบบนี้ถึงสมจริงสมจังหน่อย
ตอนนี้พี่ใหญ่ของนายอยู่ในสภาพย่ำแย่ชีวิตคู่การงานกำลังจะพังพินาศพวกนายยังทับถมฉันอีกเป็นคนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย คุณเป็นใคร
เดี๋ยวผมจะเล่าให้เมียคุณฟังว่าคุณพูดอะไร คุณให้เวลาเขาพักใจก่อนเถอะ
จางซุยนี่ผมขอเตือนนะคุณอย่าฉวยโอกาสนะอย่ายุ่งกับเมียผม
ถ้าผมฉวยโอกาสได้ง่ายๆ คุณก็ควรสำนึกผิด ว่าความสัมพันธ์ของผัวเมียเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ไม่ต้องมาสอนเลย ฮัลโหลฮัลโหล
我要能遠去，能出走，找到我的主場。